อุ้มลักขณาเปิดความในใจทั้งน้ำตาถึงลูกเลี้ยงไม่ได้คลอดแต่รักมากมาย แม้ว่าสถานะคู่สามีภรรยาระหว่างอุ้มลักขณาและบอลกฤษณะจะจบลงแล้วแต่บทบาทการเป็นคุณแม่ของ พี่การ์ตูนน้องดิสนีย์จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงล่าสุดอุ้มลักขณาได้เผยความในใจทั้งน้ำตาผ่านทางช่อง YouTube เอาลักขณาถึงลูกสาวคนโต น้องการ์ตูนที่รักมากๆแม้ว่าจะไม่ได้คลอดออกมาเองก็ตามความในใจถึงลูกสาวนะคะน้องการ์ตูนหมาม้าก็จะเป็น safe zone ของลูกตลอดไปตลอดชีวิต หมาม้าขอบคุณนะคะลูกที่ให้หมาม้าได้เป็นหมาม้าของลูกและลูกเป็นลูกที่น่ารักเสมอตลอดมา และจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะหมาม้ารักลูกนะ หมาม้าจะคอยดูการเจริญเติบโตของลูกตลอดทุกก้าวของชีวิตนะคะ มีอะไรไม่สบายใจก็โทรหาหมาม้าได้ตลอดเวลานะลูกนะมีโอกาสเราก็ต้องเจอกันบ่อยๆหมาม้าจะดูความสำเร็จของลูกหมาม้าขอบคุณลูกนะที่ลูกรักหมาม้าและรักน้องไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ลูกก็จะเป็นพี่สาวของน้องดิสนีย์เป็นลูกสาวของหมาม้าตลอดไปนะลูกนะ ตั้งใจเรียนให้จบมหาวิทยาลัยเร็วๆนะคะจะได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการหมาม้าไม่ได้อยู่ดูแลลูกตรงนี้ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนเดิมที่คอยอยู่ข้างๆแต่หมาม้าก็จะไม่ไปไหนหมาม้าอยู่กรุงเทพมหานครกับน้องถ้าลูกมีอะไรลูกโทรหาหมาม้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง นะคะลูกนะมีอะไรไม่สบายใจอยากจะปรึกษาหมาม้าลูกบอกหมาม้าได้เสมอเลยนะลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะให้ลูกมีความสุขทั้งกายทั้งใจหมาม้าจะดูการเจริญเติบโตของลูกไปตลอดชีวิต และเราอย่าลืมกันและกันนะลูกนะหมาม้าขอบคุณที่ลูกรักหมาม้ากับน้องอย่างสุดหัวใจ และหมาม้าก็รักลูกสุดหัวใจเหมือนกันถึงแม้อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไป แต่ม่าม่ารู้ว่าลูกเข้าใจทุกอย่างหมาม้าขอบใจที่ลูกเข้าใจหมาม้าและอยู่เคียงข้างหมาม้ามา ดูแลตัวเองดูแลป๊าป๊าดีๆนะคะยังไงป๊าป๊าก็รักลูกมากที่สุดหมาม้าก็รักลูกมากที่สุดเหมือนกันนะ ไว้ปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ I love you.